สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีมังกรค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 นะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของตนเองนะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะ เอาล่ะ มาดูซิว่า สถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้ะ มาดูซินะคะว่าเป็นยังไงนะคะ 5 ไม้นะคะ 5 ไม้นะ มาก็ 5 ไม้เลย นะคะ 7 ถ้วยนะคะ 7 ถ้วยนะ7 ถ้วยนะคะ 6 ดาบนะคะ 6 ดาบ Judgment นะคะ Judgment นะ The Magician นะคะ เดี๋ยวนั้นเปิดทีเดียวเนาะ อ่านทีเดียวนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ 10 ดาบนะคะ 4 ไม้นะคะ หรือว่า4คทานะคะ King of Pentacles นะ 2 ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะ The Chariot นะ ในสุดท้ายนะคะ Eight of Swords นะคะนะ เอาล่ะนะคะเนี่ยก็เห็นสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีมังกรเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นคนที่อยู่เฉยๆนะคะ ก็มีคนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะ หรือว่านำปัญหานำเรื่องราวทุกข์ใจ เรื่องราววุ่นวายมาให้คุณแก้หรือว่าช่วยเหลือ นะ ซึ่งนะ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณเลยสักเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยทุกคน คุณจะเลือกคนที่ช่วย นะ คุณจะสแกนคนอะเอาง่ายๆ คือคุณไม่ได้แบบว่าจะช่วยทุกคนนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณช่วยเหลือแต่ละเคสแต่ละคนเนี่ย ปัญหาที่เขามาขอร้องหรือว่ามาขอความช่วยเหลือมักจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาด มีความสามารถ แก้ไขปัญหาเก่ง เอาตัวรอดได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ sixth sense ดีด้วยนะ sense แรงนะคะ คุณนะคะอาจจะนำบทเรียนหรือว่าประสบการณ์ที่คุณเจอมาในอดีตเนี่ยนะมาปรับใช้หรือว่ามาเป็นแบบ บทเรียนเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหา หรือว่าเอามาเป็นแบบอย่างตัวอย่างนะเพื่อที่จะไปแบบนำทางไม่ให้แบบตัวเองเนี่ยผิดพลาดเหมือนครั้งก่อนๆหรือว่าไม่ให้แบบ เจอเหมือนเหตุการณ์ครั้งก่อนๆนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความแบบ รอบคอบมากขึ้นนะคะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงจิตใจแน่วแน่นะคะแล้วก็ ถ้าคุณมีความรักนะคุณก็จะแบบ เจอความรักที่ดีเจอคนรักที่ดีหรือว่าคนรักเนี่ยคอย support คอยช่วยเหลือคุณทางด้านต่างๆเหมือนเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะบางคนบางท่านนะคะอาจจะได้คนรักต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน นะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบเจอกันหรือว่าได้พูดคุยกันนะตัวห่างแต่ใจไม่ห่างนะมีความผูกพันนะเหมือนระยะทางเนี่ยนะทำให้ตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยเห็นคุณค่ากันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะทำให้นะคะ เวลาที่ คนไหนเนี่ยนะคิดที่จะมาเอาเปรียบคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่ยากนะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบว่ามีวิธีนะคะในการที่จะดูคนหรือว่าสแกนคนได้ดีมากๆนะคะสิ่งนี้แหละนะที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยนะสามารถเอาตัวรอดได้ดีกับสังคมที่วุ่นวายหรือว่ากับคนรอบข้างที่จะเข้ามาวุ่นวายนะตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบชัดเจนกับตัวเองมากๆนะถึงแม้ว่า คุณนะคะจะมีความสำเร็จนะคะในเรื่องชีวิตหรือว่าในเรื่องของงานก็ตามแต่นะแต่คุณก็ไม่ประมาทนะคะระวังตัวเองมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยคุณจะเจอคู่แท้นะคะคู่ที่สามารถนะคะอยู่ด้วยกันจนถึงแก่เฒ่าได้ด้วยนะคะหรือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างมั่นคงนะคุณอาจจะได้จากจักรวาลที่ส่งมาให้คุณนะบางคนเนี่ยรอคอยมานานมากนะเจ็บในเรื่องของความรักเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะกว่าจะมาเจอคนดีนะคนที่คุณคุยนะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นความรักที่มั่นคงหรือว่าเป็นความรักที่ดี ต่อคุณมากๆเลยทีเดียวนะก็ให้รักษาไว้ให้ดีนะคะนะนี่แหละก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะเอาล่ะ มาดูซิว่า ทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะแนนจะเปิด5ใบนะคะทางด้านการงานนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ Eight of Cup นะคะ Eight of Cup แนนจะเปิด5ใบนะคะ9ถ้วยนะคะ9ถ้วยนะคะ Knight of Wands นะคะ Knight of Wands นะคะ สามไม้นะคะ สามไม้นะ เจ็ดไม้นะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ ทำงานเก่งมากๆนะ มีความพยายาม มีความอดทน แล้วก็สิ่งที่คุณทำนั้นนะ คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะ แล้วก็ทำให้ผลงานที่คุณทำเนี่ยมักจะออกมาดีนะคะ แล้วก็ บางคนบางท่านมีโอกาสที่จะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา หรือว่าได้ดีลกับคนที่อยู่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างหนึ่งทางนะ หรือว่ามีช้อยเข้ามาให้คุณเนี่ยได้เลือกที่จะแบบ ทำหลายๆทางก็ได้นะคะ แล้วก็นะงานถือว่าไปได้ดีนะคะ มีความมั่นคง นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าคุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะ ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ก็อาจจะมีความเครียดความกดดันความเหนื่อย ก็ให้ balance ให้ได้ balance ให้ดี รับรองว่าคุณจะมีความสุขในการทำงานแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณทำงานด้วยใจรักนะคะ เวลาที่คุณทำงานอะไรเนี่ย คุณมักจะทำออกมาดีนะคะ โอเค มาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ สามดาบนะคะ มาก็สามดาบเลยนะ การเงินกังวลใจอะไรจ๊ะ The Tower นะคะ The Tower มาเชียร์ การเงินเป็นยังไงนะคะ Page of Wands นะคะ Page of Wands นะคะ The Moon นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ การเงินก็อาจจะดูเครียดตึงมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ หรือว่า เป็นแบบค่าใช้จ่ายคนรอบข้างนะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณเลยนะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบนะคะ ก็จะหมดไปกับคนในครอบครัวนะ หรือว่าเรื่องในครอบครัวนะ ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถวางแผนได้จัดการได้เอาอยู่นะคะ โอเคนะคะ มาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะ ก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเนี่ยจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ คนโสดนะคะเป็นยังไง 7เหรียญนะคะ 7เหรียญ 5ไม้นะคะ 5ไม้นะคะ Page of Swords นะ 8ดาบนะคะ น่าจะเจอหนักมานะก่อนหน้านี้คนโสด 6เหรียญนะคะอ๋อ6เหรียญ คนโสดนะตอนนี้คือมุ่งในเรื่องของงานนะคะสร้างความมั่นคงนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยนะก่อนหน้านี้อาจจะเจอความรักที่ไม่ค่อย แฮปปี้เท่าไหร่นะคะอยากจะโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่านะคะแต่ถ้าหากว่ามีคนเข้ามานะคุณก็ไม่ได้ปิดกั้น แต่คุณขอดูไปก่อนนะคะยังไม่ได้แบบว่าจะให้สถานะที่ชัดเจนนะคุยแบบเพื่อนไปก่อนนะคะถ้าหากว่ารู้นิสัยกันดีก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีนะ โอเคนะคะ มาดูซิว่า คนมีคู่เป็นยังไงนะคะ Queen of Swords 5ถ้วยนะคะ Page of Cups นะคะ King of Cups นะคะ Queen of Pentacles นะคะ คนมีคู่ก็ มีการพัฒนา ไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็เหมือนมีความระมัดระวังนะคะไม่ใช่ว่าจะบุ่มบ่ามนะคะ คือแบบ ไม่หวือหวานะคะเน้นความมั่นคงมากกว่าโอเค มาดูซินะคะทางด้านสุขภาพเป็นยังไง นะ ทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ทางด้านสุขภาพ3ถ้วย Lover นะคะ The Lover สุขภาพดีนะคุณเนี่ย The Sun นะคะ The Devil นะคะ The Magician นะคะ สุขภาพดีมากนะคะไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยกังวลใจนะคะหรือว่าเครียดหรือว่ากดดันนะคะถือว่าราบรื่นมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองได้ดี balance ตัวเองได้ดีนะคะ โอเค มาดูซิว่า คำแนะนำนะคะ คำแนะนำนะคะเป็นยังไง คำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะจ๊ะ ห้าดาบนะคะ10เหรียญนะคะ6ดาบนะคะ เก้าดาบ King of Swords สิ่งที่คุณต่อสู้มานานเนี่ยนะ คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต จากงานที่คุณทำนะคะ จากงานที่คุณทำ นะ ได้ยากได้เย็นนะ แต่คุณจะได้ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่ามีความคุ้มค่ามากนะคะ อ่ะ อีก5ใบสิ ยังไงต่อ อีก5ใบ หาเวลานะคะ อสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถ ได้ทรัพย์สินนะ ได้ของที่มีค่าที่ดินนะคะ ลางร้ายนะคะ เซนส์ดี คุณเป็นคนที่เซนส์ดี เซนส์แรงนะคะ เวลาที่ คุณจะเจออะไร คุณมักจะมี sixth sense มาบอกล่วงหน้านะคะ ดวงชะตานะ คุณเชื่อในเรื่องของการดูดวง หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense หรือว่าดูดวงได้ก็ได้นะคะ แล้วก็ความร่วมมือนะคะ เวลาที่คุณทำอะไรเนี่ย คุณก็จะได้รับความร่วมมือ จากคนรอบข้างเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ลูกน้องบริวาร เจ้านาย หรือแม้กระทั่งทำอะไรต่างๆนานา คุณจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้าง คุณไปไหนมาไหนก็มีคนต้อนรับตอบรับดีนะคะ มีคนเนี่ยชื่นชม เชยชมกับสิ่งที่คุณทำมากมายนะคะ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย